มีข่าวลือว่าชลอเกิดเทศเสียชีวิตคนใกล้ชิดยืนยันว่าไม่จริง เจ้าตัวใจสู้ขออยู่ดูไทยเกาหลี อ้นสุภาพภูลโสภานักแข่งเจ้าของทีม นนทบุรีเจตสกี คุ้มพระลอเลสซิ่งทีม ที เก้าหก ได้โพสต์แจ้งข่าวผ่านทางเพจคุ้มพระลอเลสซิ่งทีม ที เก้าหก ข่าวจากไปของพลตำรวจโทชลอเกิดเทศอดีตนายตำรวจคนดัง โดยระบุว่าขอให้ป๋าลอพลตำรวจโทชลอเกิดเทศเดินทางสู่สุคติ หลับพักผ่อนให้สบายนะครับ ผมลูกบุญธรรมคนนี้ขอกราบขอบคุณป๋าที่คอยสนับสนุนให้โอกาสผมได้สร้างคุณงามความดีให้กับประเทศชาติและคุ้มพระลอมาตลอด ขอบคุณป๋าที่รักและก็ดูแลผมลูกคนนี้นะครับ ผมจะทำความดีตามที่ป๋าสอน จะไม่ลืมบุญคุณอันยิ่งใหญ่ที่ให้โอกาสทุกอย่างทุกเรื่องตลอดไปครับ ผมรักป๋าครับ โดยในโพสต์ดังกล่าวมีคนเข้ามาคอมเมนต์ร่วมอาลัยเป็นจำนวนมากแล้วครับ ต่อมาผู้โพสต์นั้นได้ลบโพสต์ดังกล่าวออกไป ก่อนที่ทีมข่าวจะได้รับการเปิดเผยจากวิพลอินทนนท์อดีตนักฟุตบอลทีมนักเรียนไทย ผู้ที่สนิทและก็เป็นลูกศิษย์ป๋าลอได้คุยกับลูกสาวและก็ครอบครัวของป๋าลอ ยืนยันว่ายังไม่เสียชีวิตกำลังรักษาตัวด้วยโรคปอดติดเชื้อที่โรงพยาบาลมหาราช นครราชสีมาอยู่ชั้นสองห้อง ไอ ซี ยู ป๋าลอชลอเกิดเทศได้พูดผ่านทางโทรศัพท์ด้วยว่าอยากจะรักษาตัวให้หาย เพื่อที่จะไปดูฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบสอง สาย สี่ นัดที่สี่ ที่ทีมชาติไทยจะเปิดบ้านรับมือกับเกาหลีใต้ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ได้ด้วย